สวนที่ถ้าทำเคมีเนี่ยใบทุเรียนหล่นลงมาแล้วเขาจะกวาดออกจากโคนต้นทุเรียนหมดเลยนะ
ครับ
เพราะเขากลัวไฟทอปธอร่ามันมามามาเจริญในใบทุเรียนเพราะมันเป็นพืชอาศัยไง
ครับ ครับ
ก็จะทำให้โรคไฟทอประบาดเรื่องจริงไหมจริงนะ
ครับ
จริงนะ
ครับ
อ่าไม่ใช่ไม่จริงที่เขาทำมาถูกแบบเคมี
ครับ ครับ
แต่ของเราแบบอินทรีย์เนี่ยเราใบทุเรียนเนี่ยเรากวาดกลับเข้าโคน
อา
เราไม่กลัวเพราะว่าหนึ่งเรามี
ครับ
เค เอส ย่อยให้รวดเร็วอันที่สองถ้ามันมีไฟทอปมากินเราไม่กลัวเรามีคีโตเมียม
คีโตเมียมใช่
<laughs> ผม รับประกันได้เลยที่ทำมาเป็นสามสิบปีแล้วเรามีคีโตเมียมไปควบคุมอยู่ไปฆ่าเชื้อไฟทอปอยู่เพราะไม่มีปัญหาฮะผลทุเรียนร่วงมั่งอะไรมั่งเนี่ยมันมันจะมันจะช็อก
ใช่ ใช่ ครับ
เขาเรียกว่าอาจจะช็อกความร้อนได้ heat shock เนี่ยกลางวันเนี่ยอุณหภูมิเริ่มสูงจำเป็นจะต้องใช้จุลินทรีย์ปรับสภาพดิน เค เอส ต้องฉีดลงไปในดิน
ครับ
ใต้ทรงพุ่มทั้งหมดเลย
อา
เราแนะนำให้เขาจะไม่ตัดหญ้าใช่ไหมไอ้หญ้าที่ตัดหรือใบทุเรียนที่มันหล่นมาให้กวาดแล้วคุมโคนรักษาความชื้นที่โคน
อืม อา พื้น แล้วก็เอาจุลิน
ที่ที่ผิวหน้าดิน
ใช่ แล้วก็เอาจุน
นะ แล้ว
จุลินทรีย์ เค เอส ของอาจารย์เนี่ย
ฉีด
มาฉีดเพื่อให้
เดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง เพื่อให้เกิดกระบวนการย่อยสลาย
ย่อยสลายพืชเราจะคายน้ำน้อยถ้าเทียบกับ
อา ครับ
ทุเรียนที่เขาไม่ไม่คุมแล้วแดดร้อนมากจะคายน้ำเยอะแต่พอคายน้ำเยอะนี่ก็จะมีปัญหา
อา ครับ
ในการสังเคราะห์แสงอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยจะมันจะทำให้ควบคุมนอกจากความชื้นสัมผัสและอุณหภูมิที่ใต้ต้นเนี่ยมันต่ำกว่าอุณหภูมิกลางแสงแดด ช่วงนี้มันมันเริ่มแล้ง
ครับ
น้ำเริ่มน้อย
ครับ
แดดกลางวันเนี่ยอุณหภูมิเริ่มสูง
ครับ
แล้วก็คาดว่าจะสูงไม่แพ้ปีที่แล้วเพราะฉะนั้นในในสวนทุเรียนเอาเอาทุเรียนเป็นหลักก่อนนะฮะ
ครับ อา
ในสวนทุเรียนที่เราไปทำมาอย่างปีที่แล้วนะแล้วก็ที่นี่ผมจะต้องแนะนำให้เขาทำแน่นอนนั่นคืออะไรรู้ไหมฮะ
ครับ
คือมันจำจำเป็นจะต้องใช้จุลินทรีย์ปรับสภาพดิน เค เอส
อา ครับ
จุลินทรีย์ปรับสภาพดินเนี่ยหมายถึงว่าต้องต้องฉีดลงไปในดิน
ครับ ครับ
ใต้ทรงพุ่มทั้งหมดเลย
อะฮะ
แล้วก็เราแนะนำให้เขาไม่ตัดหญ้าใช่ไหมไอ้หญ้าที่ตัดหรือใบทุเรียนที่มันหล่นมาให้กวาดแล้วคุมโคน
อืม อา เพื่อ
คุมโคนเพื่อให้
รักษา รักษาความชุ่มชื้น
รักษาความชื้นที่โคน
แล้วก็เอาจุลิน
ที่ที่ผิวหน้าดิน
ใช่ แล้วก็เอาจุน
นะ แล้ว
จุลินทรีย์ เค เอส ของอาจารย์เนี่ย
ฉีด
มาฉีดเพื่อให้
เดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง เพื่อให้เกิดกระบวนการย่อยสลาย
ย่อยสลายตอนนี้พอพอ
อ่า กลับมาเป็นปุ๋ยให้เราอา
ฮะแล้วแล้วก็พอย่อยสลายแล้วไอ้ไอ้ตรงเนี้ยหน้าดินเนี่ยมันมันจะชื้นตลอดในขณะที่ข้างนอกสามสิบแปดเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เรามาข้างโคนต้นเนี่ยที่เราไปวัดที่ที่สวนโตปีที่แล้วข้างนอกสามสิบแปดข้างในสามสิบสี่นะ
ครับ ใช่ลด
คือเดินเข้ามามันเปลี่ยนบรรยากาศเลยมันมันพอความชื้นสัมผัสในในทรงพุ่มเนี่ยมันมันสูงกว่า
ใช่ ครับ
มันอะไรมันแดดก็ร้อน
ครับ
พืชเราจะคายน้ำน้อยถ้าเทียบกับ
ครับ
ทุเรียนที่เขาไม่ไม่คุมแล้วแดดร้อนมากจะคายน้ำเยอะแต่พอคายน้ำเยอะนี่ก็จะมีปัญหา
อา ครับ
ในการสังเคราะห์แสงอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยจะมันจะทำให้ควบคุมนอกจากความชื้นสัมผัสและอุณหภูมิที่ใต้ต้นเนี่ยมันต่ำกว่าอุณหภูมิกลางแสงแดดปีที่แล้วเราไปวัดกันมามันตรงนี้สำคัญมากมันจะเกี่ยวกับเรื่องผลทุเรียนร่วงมั่งอะไรมั่งเนี่ยมันมันจะมันจะช็อก
อันนี้ ใช่
เขาเรียกว่าอาจจะช็อกความร้อนได้ heat shock เนี่ย
อ่าฮะ
ถ้าบางสวนที่เปิดหน้าใช้เคมีผมเจอปีที่แล้วนะร้อนมากเนี่ย
อ่าฮะ
เขามันช็อกนี่บางทีผลทุเรียนร่วงด้วยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้ใช้เทคนิคนี้แล้วตอนนี้จะสังเกตว่าถ้าใช้ตัว
ครับ ใช่ อ่า
เค เอส ไปเรื่อยๆเนี่ย เกิดอะไรขึ้นไหมสวนคุณหนุ่ยเหมือนกัน
อ่า ใช่
เดี๋ยวสวนคุณหนุ่ยเป็นดินเหนียว
ดินก็จะนุ่ม
ปังเลย
ดินจะนุ่มขึ้น
รดน้ำไปเนี่ยไหลออกข้าง
ดินจะนุ่มขึ้นแล้วดินจะ
เยอะ ปัจจุบันนี้รดน้ำปั๊บ
แล้วดินจะซึมน้ำได้ดี
ดินลงไปข้างล่างทันทีเลย
อ่าดินจะมีการซึมน้ำได้ดีอ่า
ฮะเนี่ยเนี่ยอันนี้คือ เป็นห่วงและตรงเนี้ยเทคนิคตรงเนี้ย
ตรง
จะจะต้องเอาไปใช้และต้องทำอยากให้แนะนำ
ตรงนี้เป็นเทคนิคที่ เป็นเทคนิคที่สำคัญนะที่อาจารย์กล่าวมาในหัวข้อนี้สำคัญมากเลยเพราะว่าในช่วงฤดูร้อนเนี่ย
ครับ ครับ
พืชจะมีการคายน้ำสูง
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีการสร้างระบบใต้ต้นเขาเนี่ยให้มีความชุ่มชื้น
ฮะระบบนิเวศใต้ต้นอะไรทำนองเนี้ยฮะฮะ
ตามตามตามที่อาจารย์ได้เล่ามาเนี่ยเทคนิคที่อาจารย์เล่ามาเนี่ยเป็นเทคนิคเป็นเทคนิคสำคัญ
ครับ ครับ
ที่จะช่วยทำให้พืชเนี่ย สู้กับภาวะ
แล้วก็เจริญปกติ
อาเจริญปกติใช่ที่เขาลดการคายน้ำเขาแล้วทำให้เขามีความแข็งแรงที่จะสู้กับสภาวะอากาศภายนอกที่ร้อนได้
ดูดอาหารปกติ ใช่ครับฮะ
นี่เป็นเทคนิคสำคัญที่
ครับ
ที่ต้องต้องดีเลยที่อาจารย์
ครับ
ที่อาจารย์ได้สอนเทคนิคนี้ขึ้นมา
ฮะ ครับ
ฮะ
และเทคนิคนี้ทำผ่านแล้วเรียบร้อย
ใช่มีตัวอย่างจริงแล้ว
<laughs> ทำผ่านเรียบร้อย
ก็ที่ที่ที่สวนคุณโต้งก็เห็นตัวอย่างแล้ว
<laughs> ครับครับ
แล้วนี่สวนคุณพรศักดิ์ก็แนะนำให้เขากำลังทำอยู่ด้วยเนี่ยวันนี้เขาก็คนงานเนี่ยมาไล่เอาเศษวัชพืชเศษอะไรคุมโคนต้นกันอ่าแล้วเดี๋ยวให้เขาฉีด
ครับ คุมโคน ครับครับ
เค เอส ที่ที่รอบต้นนี้ด้วยเพื่อที่รักษาสภาพสมดุลให้ให้ให้พืช
ครับ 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 ก็บางสวน ที่ผมประสบการณ์เนี่ย สวนที่ถ้าทำเคมีเนี่ยใบทุเรียนหล่นลงมาแล้วเขาจะกวาดออกจากโคนต้นทุเรียนหมดเลยนะ
ครับ
เพราะเขากลัวไฟทอปธอร่ามันมามามาเจริญในใบทุเรียนเพราะมันเป็นพืชอาศัยไง
ครับ ครับ
ก็จะทำให้โรคไฟทอประบาดเรื่องจริงไหมจริงนะ
ครับ
จริงนะ
ฮะ
อ่าไม่ใช่ไม่จริงที่เขาทำมาถูกแบบเคมี
ครับ ครับ
แต่ของเราแบบอินทรีย์เนี่ยเราใบทุเรียนเนี่ยเรากวาดกลับเข้าโคน
อ่า
เราไม่กลัว
ครับ
เพราะว่าหนึ่งเรามี เค เอส ย่อยให้รวดเร็วอันที่สองถ้ามันมีไฟทอปมากินเราไม่กลัวเรามีคีโตเมียม
คีโตเมียมใช่
<laughs> ผม รับประกันได้เลยที่ทำมาเป็นสามสิบปีแล้วเรามีคีโตเมียมไปควบคุมอยู่ไปฆ่าเชื้อไฟทอปอยู่เพราะมันไม่มีปัญหาฮะ
ใช่ ใช่ ครับ ใช่ครับอาจารย์
มันการคุมโคนก็หมายถึงว่าจะเป็นใบทุเรียนหรือพืชที่เราปลูกเอาคุมได้เลยฮะคุมได้เลยฮะฮะจะมอง
คุมได้เลย แล้วก็ใช้ เค เอส ด้วย
ครับ
ร่วมกับคีโตเมียมด้วยเพื่อให้คุมสภาพเนี่ยให้เกิดกระบวนการย่อยด้วยและเกิดการ
ครับใช่ครับ ครับ ใช่
<coughs> ป้องกันเชื้อราด้วย
ป้องกันเชื้อรารักษาโรครากเน่า
อ่า รักษาโรครากเน่าด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็พืชก็แข็งแรงด้วย
ครับ